อิซักก็นับหนึ่งแล้วนะครับส่วนเอกิติเก้เฮ้ยนายทำอะไร โอ้โหนะฮะ ได้ใบเหลืองแล้ว ยิงประตูใช้ได้นะอ่าถอดเสื้อซะงั้นนะโดนสองเหลืองเป็นหนึ่งแดงนะครับนั่นเอง นะฮะอ่ะเมื่อคืนคาราบาวครับนะฮะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมานะครับนะแล้วก็ตามคาดนะครับลิเวอร์พูลก็ ส่ง ชุดสำรองลงนะครับนะก็จะมี นักเตะตัวหลักๆปนไปบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะชุดสำรองนะครับลงไป นะครับแล้วก็นำไปก่อนเลยนะครับ นะ ครึ่งแรกนะครับ นะแต่ก็สู้ก็ยังสนุกนะครับเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันก็เล่นดี นะครับ ก็ ต่อกรได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับลูกที่ลิเวอร์พูลนำเซาท์แฮมป์ตันก็ผิดพลาดลูกที่ลิเวอร์พูลเสียประตูก็เกิดจากความผิดพลาดนะครับ เนี่ย ก็เมื่อคืนนี้ เคียซ่าก็เล่นดีมากนะครับนะเป็นเดอะแบกเลยนะครับเมื่อคืน ก็ตามเชียร์กันต่อไปนะครับนะไม่ว่าจะเตะนัดไหนเตะกับใครก็หวาดเสียวทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็ เก็บชัยชนะได้หกนัดรวดก็ไม่ธรรมดานะครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับพี่ๆนะครับ